ทุกคนมาในโปรเจกต์เรื่องอะไรนะคะ
โปรเจกต์
โม โมอ้าว
หนึ่งสองสาม
สองสามมน
มนรัก
มนรัก
รัก
ฮัก
ฮักอีหลี
ฮักอีหลี
มนรักมนรัก
ฮักอีหลี
ฮักอีหลีครับผม
ครับ
ภาษาเหนือแน่เลย
เป็นคนขอนแก่นอีสานครับผม
อ๋อเหรอ อ่ะเรื่องนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าแบบฮาแน่นอน
โอ้มันยิ่งกว่าฮาอีกครับใช่แล้วก็เราจะฮาไปพร้อมกับหูเคลือบทองไปด้วยเพราะว่าเราจะได้ร้องเพลงกันทั้งหมดเลยครับ
หูเคลือบทอง
ใช่
พอทุกคนเป็นนักร้องมีซิงเกิล
ใช่ครับ ตื่นเต้นเลย
ถูกต้องค่ะ
สองคนนี้สองคนนี้ฮะ
เอก็เป็น
พี่ซีก็ออกพี่ซีก็มีเพลง
อ๋อผมก็จะแรปแห้งๆใช่เพราะว่าเรื่องนี้มีความพิเศษเป็น
อ่ะ
musical ด้วยครับผมใช่แล้วทุกคนก็จะได้มาร้องเพลงมันก็จะมีฉากแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมีแดนเซอร์ครับผมก็มีนักแสดงมากมายเลยเนาะ
แม่มาร่วมโปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างคะลูก
ใช่ค่ะ ดีใจมากค่ะตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นซีรีส์ค่ะใช่แล้วก็ได้เล่นกับพี่ zeenunew ก็ happy ดีค่ะผ่อนคลายไม่เครียดมาก
พี่ว่าโปรเจกต์นี้หนูจะน่าจะได้ปล่อยของอะไรเยอะมาก
คิดว่าใช่ค่ะก็จะพยายามเล่นเป็นตัวเองมากๆเลย
เขาเล่นเป็นตัวเอง แต่เราต้องใส่เพิ่มความเป็นตัวเองเข้าไปอีก 100
ถูกต้องค่ะ
มันเป็นยังไง character เรื่องนี้ของสำหรับหนู
ก็เป็นเปรี้ยวๆหน่อยค่ะใช่ก็เราก็จะเป็นสาย
เปรี้ยว
support น้อยคุณน้อยใช่เราเป็นเพื่อนสนิทน้อยใช่
น้องน้อย น้องน้อยเป็น นุนิว
เลย
ใช่ครับชื่อน้อยครับมีแต่พี่ชื่อนิด แต่อยากอินเตอร์เลยชื่อนิชครับ
เออ
ใช่
พลิกพลิกมากๆเลยเพราะว่า แบบ ตอนนี้คือถ่ายข้ามฟ้าอยู่เป็นเจ้าชายนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือจากเจ้าชายสู่
เออ
คนขายส้มตำ
เอา
ใช่
ไม่ต่างเลย
ต่าง character ต่างมากเลยครับก็ไหนจะเริ่มพูดอีสานด้วยแล้วก็ไหนจะเล่นเป็น
เออ
musical อีก
เออ
ไหนจะเล่นเป็นฝาแฝดอีก
เออ
ไหนจะต้องร้องเพลงลูกทุ่งด้วย
เออ
คือยาก
ไม่เยอะเลย
นี่ไงหนูก็ได้คุยกับตัวเองสมใจแล้วเนี่ย
ไม่เออ <laughs> มันชอบคุย
เล่นสอง character คุยกับตัวเองสมใจ
ชอบคุยกับตัวเอง
เออ อ่ะพี่ซีล่ะพี่ซี
ครับ ผมเป็นคนกรุงครับผมที่โดนพ่อในประเทศเนื่องจากแบบว่าทำผิดพลาดหลายครั้งเลยเหลือที่ดินสุดท้ายมาแบบก็มาเปิดขายส้มตำแข่งเขาไปเลยอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับ
ก็คือจะมาแข่งขันกัน
ซึ่งผมบอกพี่ออฟแล้วว่าไม่อยากเป็นคนรวยผมพอผมอยากเป็นแบบ คนแบบไม่ใช่คนรวยอ่ะเราได้บทคนรวยมาตลอด
อยากเป็น ชาวบ้านธรรมดาบ้าง
หน้าพี่รวยไหม
อุ้ย
รวยมาก
ไม่รู้
อ่า รวยแต่จนนะฮะนี่รวยกว่าแล้ว
เออ
ใช่
เออความยากมันคือความแบบว่า musical เนาะแต่ละคน คิดในหัวไว้ไหมว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนแค่ในแบบว่า pilot มันก็คือแบบว่า ได้วิ่งแล้วเนาะ
อืมอ่ะให้คณะตอบก่อน
อืม
คือ คิดว่าเป็นแนวใหม่ๆแล้วกัน เราไม่ค่อยเห็นแนวนี้มาสักพักแล้วค่ะ ปกติก็จะแบบวัยเด็กจะได้ดูหนังเอ้ยดูซีรีส์แนวนี้ค่ะ แต่พอโตมาได้มีแนวนี้แล้วก็มีแบบ musical feel gen ใหม่ มันก็เลยทำให้คิดว่าทำให้วัยรุ่นหลายๆคนสนใจมากขึ้นใช่ค่ะ
ต้องมีการเอาเพลง4EVE
อืม
มาด้วยไหมคะ
เออไม่แน่ใจค่ะ
เป็นอีสานนี่หรอ
ใจ
เป็นแนวอีสานนิดนึง
เออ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 
ต้องมี dance คู่กันแหละคู่เนี้ย
อุ้ย
dance หน้าร้านส้มตำ
เอ้ยไม่แน่
แดนซ์
แฟนๆคาดหวังแล้วนะตอนนี้คือแบบว่า musical เจอหน้าเจอนุนิวเจอพี่สี่ยังไงมันต้องมีแบบว่าความสะโพกเราก็สะโพกดูมันดีนี่ก็
หอ
สะโพกแข่ง4EVE
เรา
นะจ๊ะ
เราจะสะโพกในเรื่องนี้ได้เหรอครับ ไม่
<laughs>
ไม่น่าจะเข้าเท่าไหร่นะครับ
ไม่แน่หนูขอได้ส้มตำมันแบบว่าใช้เอวได้อยู่เวลาตำอ่ะ
เออ
ทำไงอ่ะอันไหน
เออ เออ
ก็ตำไป
นี่หรอ
ใจเอวเออ
หรอ
ตามไป
มัน
เออดู
อะไรนะ ฮะ ไม่ฮะอันนี้เสาหักครับผม <laughs> แต่จริงก็สนุกมากฮะเพราะว่าจริงๆเคยร่วมงานกับโอซังพุ่มกับในเรื่องนี้คือมันมีอยู่สองอย่างสมมติว่าถ้าทำไม่ถึงแล้วมันก็ไม่ถึงเลยแต่เรารู้สึกว่าเราไว้ใจโอซังเรื่องแบบดนตรีด้วยมันไม่ได้เป็น music ธรรมดามันต้องแบบเนื้อหาด้วยหรือว่าดนตรีหรือจังหวะอะไรมันต้องแบบเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเมื่อกี้แบบเซอร์ไพรส์มากเพิ่งดูแบบครั้งแรกเหมือนกันนั่งคำ รู้สึกว่ามันตัดดีมากครับครั้งแรก
ซึ่งเซอร์ไพรส์ตัวเอง
ใช่เซอร์ไพรส์หนู
โอ้
เซอร์ไพรส์หนูแบบหลายซีนแล้วขำเห็นแบบเสียงใหม่ๆอะไรเงี้ย
อ่า
เนื้อเสียงใหม่ๆ react ใหม่ๆท่าหน้าท่าแบบนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยไม่เคยเห็นท่าหน้าแสดงก็รู้สึกแบบเออน่ารักดีอยู่ด้วยกันน่าจะเป็นอะไรที่แบบ
น่ารักนะ
มีกิมมิกอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยกับพี่เปาวลีคนหนึ่งคุณแม่อย่างเงี้ย
อุ๊ยมีนักร้องลูกทุ่งมาร่วมจอยด้วย
ใช่ครับทั้งพี่เปาพี่ฝนธนสุนทรแล้วก็พี่อาภาพรด้วยครับโอ้โหแต่ละคนคือแบบว่า
มีใครบ้างลูก แม่แม่เนาะ
แม่แม่ทั้งนั้นเลยเรื่องนี้ได้แม่เพิ่มหลายคนเลยครับ อย่างในเรื่องก็เป็นแม่เป็นพี่ฝนอย่างเงี้ยครับอย่างตอนถ่ายอ่ะก็คือ
อืม
เหมือนแม่จริงๆเลยครับน่ารักแล้วพี่ฝนน่ะพูดภาษาอีสานได้ครับผมก็ถามพี่ฝนด้วยว่าอันนี้พูดยังไงอ่ะแม่ให้แม่พูดให้ฟังครับเพราะว่ามันยาก
เออ ก็ต้องไป take course อีกใช่ไหมนิว
ใช่ครับก่อนที่จะเริ่มถ่ายจริงจังอ่ะต้องคลุกคลีกับภาษาอีสานอีกเยอะมากๆเลย เพราะว่าไม่อยากพูดแล้วแบบว่าสำเนียงฟังแล้วแปลก
อ่า
ๆตอนนี้ยังไม่ได้ครับ <laughs> ได้แค่เท่าที่เห็นเลยครับ
เออ
ฝึกมาเพื่อถ่ายไพลอตเลย ซะหน่อยเหรอ
อ่ะคนกลางเทรนเลยค่ะ
นี่นะให้ฮาน่าฮาน่าสอนให้ฮาน่าสอน
คนกลางเทรนเลยค่ะ
โอ้ยได้อยู่แล้ว
เช็คไวยากรณ์
เกรมากเลิศมากภาษาอีสาน
โอ้โห หนูก็ไม่ได้เหมือนกัน เอาเหมือนในบทเลยก็ได้
เออ
มีอะไร กินอีหยังดีครับมือนี
เอ่อได้
อะไรนะที่บอกว่าตำเองเลยไปสับปะรดอะไรสักอย่างของ
เอา คือบ่สั่งจากเทือ
เออ
แล้วก็อามีนะมาตำเองโลดมาตำเองโลด
เออ
เออ
อะไรสักอย่าง
อ่ะแต่ละคนให้ฝากแฟนๆหน่อยกับโปรเจกต์นี้เริ่มที่ใครก่อนเนี่ย อ่ะเดี๋ยวหน้าก่อน
ค่ะ ก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ ตั้งใจมากๆ ทุกคนตั้งใจมากๆ แล้วก็สนุกมากๆ ตอนถ่ายก็บรรยากาศ happy มากๆ เชื่อว่าผลงานที่ออกไปทุกคนจะชอบก็ฝากทุกคนติดตามกันเยอะๆด้วยนะคะ
ไม่ร้อนเหรอ
ว้าว
ว้าว
ได้อยู
<laughs> บรรยากาศดีแต่ก็สู้ครับผม
่
อ่ะพี่ซีต่อ
ครับผมก็ฝากด้วยก็น่าจะเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ที่หลายคนไม่คาดไม่ฝันส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายอะไรในความเป็นไทยแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้อเพลงเองหรือว่าอาหารเองอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีหลายมุมมองเรื่องนี้มากแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็น เรื่องที่ใครหลายคนน่าจะชอบครับผมเพราะว่ามันมีทั้งเพลงทั้งแบบ romantic comedy นะครับผมแล้วก็นักแสดงมากหน้าหลายตามากครับผม
ปิดท้ายด้วยหนู
ครับก็ฝากเรื่องมนต์รักฮักอีหลีด้วยละกันครับ ก็ เร็วๆนี้ซึ่งอีกนานแค่ไหนก็อยากให้ทุกคนรอครับ รอ
เร็วนี้ซึ่งอีกนาน
ซึ่งนะ
<laughs> อีกสักพักหนึ่งแหละครับ ใช่ก็เรื่องนี้ก็คือเปิดมิติใหม่ของพวกเรามากๆเลยรวมถึงแฮนนาด้วย ทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นแฮนนาเล่นแบบนี้ ซึ่ง
อ่า
พออยู่ด้วยกันแล้วน่ารักมากๆ ก็อยากให้ทุกคน รอติดตามแล้วก็รอ ขำ รอแบบว่าหูเคลือบทองได้เลยครับ เป็น musical เลย
โอเค